ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิพามาขายขวดค่ะ นี่เห็นบ่ สามารถหย่อนทีละอันก็ได้ สามารถใส่เบิดเลยก็ได้ นี่ค่ะ ขวดขายได้เด้อ แล้วขวดที่ขายได้เด้อพี่น้อง ขวดที่ขายได้มันสิมีนี่เห็นบ่ แผ่น A แผ่น B เนี่ยเห็นบ่ ตรงเนี้ย เนี่ยสามารถขายได้ มาเบิ่งกันค่ะ เดนมาร์กเนาะ ข้อยก็เปิดปึ๊บ เปิดแล้วข้อยก็สิใส่บัดนี้ เทลงไปเลย ปิดฝา รอค่ะ ไป สอง ไป โอ้ มีอันนี้ออกมาให้หน่อยหนึ่ง เราสามารถเอาเข้าคืนได้นะคะ ซะ ไป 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 30 โครนเห็นบ่พี่น้อง ค่ะ เอาขวดนี้บ่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาที่อื่น เราเอาออก แล้วก็เอาสลุดค่ะ ได้แล้วเงิน แสดง 31 โครนพี่น้อง ไปแลกเงินก่อนเด้อบัดนี้ เฮาก็หยอดตรงนี้เลยค่ะ Ej, undskyld. <laughs> Jeg laver bare film, ja.
Ja, det er fordi, den kan ikke tåle glas. Den her.
Nå, ja, på den måde.
Ja.
Okay. Så nu. Yes. นี่ค่ะ ไปเอาเงินกันเด้อ 32 โครนค่ะ ได้เงินแล้วนะคะ 31 โครน